ปีนี้ดอกมะยงชิดที่บ้านเป็นเยอะมากเลยค่ะ ที่หลังบ้านหนูนามีทั้งหมด4ต้นนะคะ แต่ว่าเป็นเต็มทุกต้นเลย ดอกเยอะมาก เดี๋ยวไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูนาจะพามาชมดอกมะยงชิดนะคะ มะยงชิดที่บ้านของหนูนา ตอนนี้หลังบ้านมีอยู่4ต้นนะคะ ที่เป็นดอกเต็มเลย เมื่อปีที่แล้วก็ปีแรกนะคะ ที่หนูนา มาดูสวน มันก็เป็น ต้นที่ค่อนข้างที่จะอยู่ประมาณ 4-5 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าปีแรกที่เป็น แล้วก็นี่เป็นปีที่2ที่ดอกค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็หนูนาคิดว่าเราต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วค่ะ ว่าการรดน้ำ การให้ปุ๋ย เราต้องทำยังไงบ้าง อันนี้นะคะที่ปีที่แล้วหนูนาก็จะให้ปุ๋ยโดยจะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นขี้วัวที่เป็นขี้วัวเก่าๆอะค่ะ หนูนามาให้ปุ๋ย พร้อมทั้งรดน้ำ การรดน้ำของต้นมะยงชิดที่ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดอกณตอนนี้นะคะ ประมาณนี้ก็คือจะรดน้ำผิวหน้าดิน ก็คือรดทุกวันแต่ว่าน้ำไม่ให้แฉะนะคะ ก็คือจะปล่อยให้เขา ค่อนข้างจะชุ่มแล้วก็หายไป อันนี้ก็คือรดเพื่อที่จะให้ต้นเขาได้น้ำทุกวัน แต่ว่าไม่เยอะเกินจนทำให้ดอกเขาร่วงนะคะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ ตอนนี้ต้นมะยงชิดของหนูนาก็หนูนาจะใส่เป็นปุ๋ยคอกอะค่ะ ก็คือจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ที่หนูนาตักมาตากแดดไว้ประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะใส่รอบๆโคนต้น นี้เดี๋ยวหนูนาจะพาไปดูนะคะ นี่เป็นมะยงชิดของปีที่แล้วนะคะ ลูกที่ออกมา ลูกค่อนข้างที่จะโตมากเลยค่ะ นี่หนูนาภาพเก่าๆที่ถ่ายไว้นะคะ ก็มาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวถ้าอย่างไรนะคะ ก็คือมีผลมี ก็เรียกว่าอะไรล่ะ ดอกออกมาออกผลยังไงหนูนาจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ